สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับ iCareUPhone TV นะครับผมวันนี้นะครับผมมากับเจ้าตัว infinix Zero 30 5G นะครับผม ชื่อ Zero เนี่ยนะครับก็เป็นเขาเรียกว่ารุ่นสูงสุดของตัว Infinix ด้วยนะครับผมปกติแล้วเนี่ย Infinix จะเป็นพวกที่แบรนด์ที่แบบว่าให้สเปคแรงๆมาในราคาที่ไม่แพงมากนะครับผมเจ้าตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับผมคือตัวนี้เนี่ยให้สเปคแบบเทียบเคียงเรือธงของค่ายอื่นๆเลยนะแต่ว่าราคาเพียงแค่หมื่นนิดๆเท่านั้นเองนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูนะครับผมวันนี้ผมจะมาแกะกล่องพรีวิวดูก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวรีวิวเนี่ยก็อีกไม่นานเดี๋ยวมารอชมกันนะครับผมงั้นเรามาแกะกล่องดูว่าเขามีอะไรลักษณะเจ้า infinix Zero 30 5G ตัวนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ เอาละครับงั้นเรามาเริ่มจากตัวหน้ากล่องก่อนเลยนะครับว่าเขามีบอกอะไรมาบ้างนะครับแน่นอนชื่อรุ่น Zero 30 5G เนาะโอ้ทำสวยนะแล้วก็ตัว ROM นะครับให้มา256 GB เลยนะครับผมแล้วก็ตัว RAM นะครับผมให้มาพื้นฐานอยู่ที่12 GB นะฮะบวกกับ Extended RAM อีก9 GB นะครับผมก็จะรวมเป็น21 GB นะฮะแล้วก็สามารถถ่ายวิดีโอ 4K 60 เฟรมได้ด้วยนะครับผมเห็นเขาบอกว่าได้ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเลยนะครับผมแล้วก็กล้องหน้าเนี่ยนะครับ50 ล้านเลยนะครับเห็นไหมเขียนว่า50 ล้านแล้วก็เหมาะกับการถ่าย vlog ด้วยนะครับรู้สึกว่าตัวนี้เนี่ยมันจะมี auto focus นะครับที่กล้องหน้าด้วยก็คือถ่ายได้ชัดทุกระยะนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังเขาบอกสเปคอะไรบ้าง โอเค 4K 60 เฟรมแน่นอนอยู่แล้วกล้องหน้าแล้วก็หน้าจอนะครับเป็นrefresh rate นะครับผม144 Hz แล้วก็เป็นแบบ 3D Curve AMOLED Display ด้วยนะครับผมกล้องหน้าไม่ใช่กล้องหน้าละกล้องหลัง108 ล้านนะครับผมมีแบบ OIS ให้ด้วยนะครับแล้วก็68 วัตต์ Super Charge นะครับผมแล้วก็มีตัวแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับใช้ได้นานตัว 68 วัตต์ Super Charge ตัวนี้ของ Infinix เนี่ยสามารถชาร์จ ครึ่งชั่วโมงนะครับได้จาก0ถึง 80% เลยทีเดียวนะครับเห็นเขาว่าไว้อย่างนั้นตัว CPU ใช้ MediaTek นะครับผม Dimensity 8020 นะฮะเจ้าตัวนี้เนี่ยก็เทียบเคียงกับตัว Snapdragon 870 ได้เหมือนกันนะครับผมหรือว่าถ้าใกล้เคียงสุดเลยเนี่ยจะอยู่ที่ Snapdragon 7 Gen 1 นะครับผมแล้วก็ตัว RAM เนี่ยบอกมาอยู่แล้วนะครับเมื่อกี้นี้ หน้าจอนะครับ 6.78 นิ้วเลยนะครับเป็นแบบ Full HD นะฮะ refresh rate 144 นะอย่างที่บอกไปแล้วก็ตัว กล้องนะครับกล้องหลังเนี่ยก็จะมีตัว Ultra Wide 13 ล้านด้วยนะครับแล้วก็มี 2 ล้านนั่นเป็น Depth เนาะแล้วก็ตัวความหนาเนี่ยของเครื่องแค่ 7.9 มิลเองนะครับถือว่าเครื่องคงจะบางนะฮะอ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาดูแกะกล่องดูกันเลยนะฮะ มีนะครับตัวเครื่องห่อมาสวยงามเลยนะครับเดี๋ยวค่อยดู มีอะไรบ้าง ก็มีเข็มจิ้มซิมนะครับผมแล้วก็ตัว คู่มือต่างๆเงื่อนไขการรับประกันuser manual ที่เราก็ไม่เคยดูนะ แล้วก็ตัวเคสใสนะครับเป็นซิลิโคนก็นุ่มนิ่มดีจริงผมชอบนะเพราะมันนุ่มไม่ชอบแบบแข็งๆแล้วก็ตัว ที่ชาร์จเร็วนะครับ68 วัตต์แถมมาให้เลยนะครับแล้วก็ตัวสาย Data โอเค เก็บเข้าไปก่อน ทีนี้เรามาดูเจ้าตัวเครื่อง Infinix Zero 30 5G ตัวนี้กันนะครับ ด้านหน้าเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นหน้าจอนะครับขนาดใหญ่เลยนะครับ 6.78 นิ้วที่เป็น AMOLED นะครับแล้วก็ Curve ด้วยนะฮะโค้งขอบจอบางนะครับผมนี่เห็นเขาบอกว่า 2.8 มิลเองนะครับแล้วก็เท่าที่ดูก็คือติดฟิล์มมาให้แล้วนะครับผมไม่ต้องไปกังวลหาฟิล์มโค้งนู่นนั่นนี่เนาะ จอใหญ่ด้วยนะครับเห็นเขาว่าเป็นแบบ10 บิตด้วยนะหน้าจอ 10 บิตแล้วก็รองรับความสว่างสูงสุด 950 นิตเลยนะครับผมสู้แสงสบายๆนะครับผมแล้วก็รองรับค่าสีเนี่ย DCI P3 นะครับผม 100% เลยนะครับผมค่าขอบเขตสีกว้างเนาะแล้วก็รองรับ HDR10 ด้วยนะครับ อ่ะ ทีนี้มาดูหน้าจอนะครับด้านหน้าเนี่ยก็มีจุดเด่นอย่างหนึ่งก็ที่บอกครับกล้องหน้า 50 ล้านนะฮะตัวนี้เนี่ยเป็น auto focus ด้วยนะครับผมนี่ดู ขอบโอ้ยจอบางมากเลยนะครับผมแล้วก็ตัวเครื่องนะก็มีความบางนะตัวนี้ที่ผมได้มาเนี่ยเป็นสีทองเนาะมันจะมีสีเขียวกับสีม่วงด้วยแต่ว่าที่มาจำหน่ายก่อนก็คือสีทองนะครับผมกับสีเขียว ขอบจอบาง curve นะครับผมแล้วก็ด้านนี้นะครับก็จะเจอปุ่ม power กับ ปุ่มปรับเสียงนะฮะตรงนี้ไม่มีปุ่มสแกนลายนิ้วมือหรือว่าด้านหลังก็ไม่มีแล้วเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันสแกนนะครับที่หน้าจอได้เลยเห็นไหม เร็วด้วยนะครับก็คือตัวนี้เนี่ยก็เป็นหน้าจอที่เขาเรียกว่า ให้แบบ flagship เลยนะครับผมหน้าจอไม่ว่าจะเป็นคุณสมบัติรองรับสีค่าความสว่างแล้วก็ในเรื่องของการสแกนนู่นนั่นนี่นะฮะ refresh rate ก็ 144 Hz ด้วยนะครับผมทีนี้มาดูด้านหลังนะครับผมด้านหลังเนี่ยก็จะ เห็นแบบพื้นผิวนะครับ นุ่มละมุนดีนะครับผมตรงนี้เนี่ยจะเป็นแบบเหมือนทรายนิดๆนะครับผมก็เป็นสีทองเนาะสีทองอ่ะลองดู ท้องแสงสวยอยู่แล้วก็มีกล้อง108ล้านนะครับรองรับ OIS ด้วยนะครับผมแล้วก็กันสั่นนั่นเอง OIS นะฮะแล้วก็กล้อง 12 ล้านนะฮะเป็น Ultra Wide แล้วนะครับผมตัวนี้เนี่ยก็ปกติ Infinix ไม่ค่อยให้มาแต่ตัวนี้เป็นเรือธงเขานะเขาให้มาด้วยนะครับกล้อง Ultra Wide เขาก็ถ่ายดีมากเลยนะแล้วก็ มีเลนส์ depth นะฮะ2ล้าน แล้วก็มีแฟลช4ดวงนะครับ ด้านหลังก็ถือว่าออกแบบมาสวยดีนะครับผมมีตัว Zero บอกอยู่ข้างล่างตัวนี้นะฮะ ทีนี้มาดูด้านล่างนะครับ ด้านล่างเนี่ยก็จะเห็นตัวถาดใส่ซิมอยู่ตรงนี้นะครับผม แล้วก็ตัวไมค์แล้วก็ตัว Type C นะฮะช่อง Type C แล้วก็ ลำโพงนะตัวที่ 1 ด้านล่าง ทีนี้มาดูข้างบนนะฮะข้างบนเนี่ยก็จะมีตัวรูลำโพงอีกตัวหนึ่งตัวนี้เป็นสเตอริโอนั่นเองลำโพงนะฮะแล้วก็มีไมค์ตัดเสียงตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งปกติ Infinix ไม่ให้มาแต่ตัวนี้ก็ให้มานะครับผม แล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับ จุดเด่นมันก็ ถ้าดูจากกล่องเนี่ยเขาจะบอกเลยฮะบอกคาเมล่าหมายถึงว่ากล้องมันดีนะครับผมสามารถเข้าเมนูกล้องก่อนนะครับผมนี่รองรับการถ่าย 108 ล้านนะปรับ AI นะครับผมปรับพวก ต่างๆได้รูปบุคคลอะไรเงี้ยนะฮะรูปบุคคลนี้ก็สามารถที่จะปรับแบบ ผอมบางหน้าไหล่เล็กอะไรเงี้ยได้นะครับผมแล้วก็สามารถที่จะปรับโฟกัสเบลอหรือไม่เบลอเบลอมากน้อยแค่ไหนก็ได้เช่นเดียวกันที่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ ในส่วนของหน้าใสก็เช่นเดียวกันนะมีหมดแล้วนะรุ่นนี้เดี๋ยวนี้ อ่ะทีนี้ความน่าสนใจเราก็มาดูที่กล้องหน้าดีกว่า นะครับผม กล้องหน้านะครับผม ถ้าในโหมดของวิดีโออย่างที่บอกเขาบอกเป็น vlog ใช่ไหมครับโหมดวิดีโอเนี่ยสามารถที่จะปรับเบลอร์ได้นะครับผมนี่เบลอฉากหลังเพื่อเราอยากจะถ่ายแล้วแบบไม่อยากให้ติดข้างหลังที่แบบมีปัญหาหรือว่าอยากให้หน้าเราชัดกว่าก็ว่ากันไปนะครับผมปรับได้แล้วก็ปรับแต่งความตรงนี้ครับนี่ชอบเลยเดี๋ยวนะ ปรับสีปรับอะไรได้นะครับทำให้แบบว่า ฟังก์ชันสีเนี่ย ก็ดีขึ้นนะครับเวลาถ่ายวิดีโอเนาะทีนี้ถ่ายวิดีโอเนี่ยมีกันสั่นด้วยนะครับทั้งกล้องหน้ากล้องหลังนี่โหมดกันสั่นตรงนี้นะครับเราก็สามารถที่จะปรับได้นะครับแต่ว่าพอปรับกันสั่นเนี่ยมันก็จะได้แค่ 1080p นะครับผมถ้าเราเปิดเป็น 4K 60 เฟรมเนี่ยกล้องหน้าก็ถ่ายได้นะครับ 4K 60 เฟรมมันจะใช้แบบ OIS เอานะฮะคำนวณข้างหลังก็เช่นเดียวกันถ้าเป็น 4K 60 เฟรมมันก็จะใช้เป็น OIS เอานะครับผมแต่ถ้าใครอยากให้ถ้าถ่ายกลางวันนะอยากให้นิ่งๆเนียนๆก็ปรับกันสั่นไปนะครับผมถ่ายก็โอเคที่แบบว่ากันสั่น2ระดับไปเลยทั้ง OIS แล้วก็ซอฟต์แวร์ด้วยนะครับผมแต่ถ้าถ่ายกลางคืนเนี่ยผมก็แนะนำ เอาตัวกันสั่นซอฟต์แวร์ออกนะฮะและใช้ OIS ของตัวกล้องไปเลยซึ่งมันจะดีกว่ามันจะไม่ค่อยมีภาพเบลอนั่นเองนะครับผมแล้วก็ Infinix เนี่ยมันจะมีไฟนะครับผมนี่มีไฟมาให้นะครับผมทุกรุ่นแหละไฟกล้องหน้านะเผื่อแบบว่าในจุดที่แบบว่าในแสงน้อยหรือมองไม่ค่อยเห็นหน้าจริงแต่อยากให้เห็นนะฮะแล้วก็มีแบบอย่างนี้ด้วยเปิดหน้าจอมาเป็นไฟนะครับผมก็ สว่างกว้างไปอีกแบบหนึ่งอะไรอย่างนี้นะครับผมอ่ะตัวกล้องนะฮะของเขาก็ โอเคนะฮะ กล้องวิดีโอนี่ 4K ข้างหลังเหมือนกันนะครับผมได้เหมือนกัน นะครับผมปรับวิดีโอแบบบิงบิงอะไรเงี้ยเพิ่มประสิทธิภาพก็ว่ากันไปนะฮะแล้วก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือโหมดประสิทธิภาพในที่มืดเห็นเขาว่าถ่ายแล้วแบบที่มืดๆเนี่ยโอเคเลยนะไว้เดี๋ยวผมไปทดลองนะครับผมไปทดลองมาแล้วก็เดี๋ยวจะมารีวิวเครื่องเจ้าตัว infinix Zero 30 5G ตัวนี้ให้ทุกท่านชมอีกทีว่าการเล่นเกมไปถ่ายวิดีโอถ่ายรูปมาเป็นยังไงบ้างนะครับผมคิดว่าทุกคนคงอยากรู้แหละว่าโอเคไหมอะไรเงี้ยแต่ว่า ตอนนี้เลยนะขั้นแรกๆเลยคือการจับถือมันนะก็ถือว่าโอเคนะปกติเนี่ย ถ้าจอขนาด 6.78 นิ้วใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะมันจะถือแล้วรู้สึกเกะกะมันจะแบบเทอะทะมากเลยแต่ตัวนี้จับแล้วแบบเพียวอ่ะมันเข้ามือนะมันไม่รู้สึกว่าหนาอะไรเงี้ยนะครับพกสบายนะครับผมแล้วก็ น้ำหนักเนี่ยก็ไม่ถึง200กรัมนะฮะแม้ว่าจะให้แบตที่ใหญ่แล้วก็ให้หน้าจอที่ใหญ่ขนาดนี้นะครับถือว่าจับแล้วก็รู้สึกได้ว่า มันพรีเมียมอะไรประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวล่ะลองฟังเสียงสักหน่อย
꽃향기만 남기고 갔단다.
เอาละครับลองฟังเสียงดูแล้วนะครับก็รู้สึกว่าเสียงมันใสกังวานดีนะฮะอาจจะแบบไม่ได้เบสตุบตึบเหมือนเจ้ารุ่นที่มี JBL นะแต่ว่าก็ถือว่าใสกังวานดีนะครับนี่เปิดสุดก็ไม่ได้แตกอะไรนะครับผม แล้วก็รองรับการดูวิดีโอได้ค่อนข้างจะชัดเจนเลยทีเดียวนะครับอย่างว่ามันเป็นจอระดับสูงเลย โอเคงั้นก็เดี๋ยวยังไงผมไปทดลองเล่นแล้วก็เดี๋ยวจะมารีวิวการใช้งานต่างๆให้ทุกคนได้ชมกันอีกนะครับกับเจ้าตัว Zero 30 5G นะฮะเดี๋ยวยังไงมารอชมกันในคลิปถัดไปนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ